มานะคะนิชาจะมานำเสนอนี่พื้นไม้สักนะคะวันนี้นะคะ พื้นไม้สักหน้า12นะคะ แต่ความหนาจะหนาแค่2เซนนะคะลูกค้า หนาแค่2เซนแต่ว่า เขาเอามาทำพื้นนะคะ หน้า12สวยค่ะแต่ก็มีต่อนะคะต่อหัวตลอดนะคะชุดนี้ นะคะแต่ว่าไม้ก็คือ สวยอยู่นะคะ ต่อหัวตลอด ความยาวก็ประมาณ4นะคะ4เมตร3เมตร3เมตร50นะคะ ประมาณนั้นแล้วก็จะมีหน้าถังนะคะลูกค้า นี่นะคะหน้าถังนะคะ หน้าถังก็หนา2เซนเหมือนกันนะคะ พื้นข้างหน้าเป็นระเบียงนิดหน่อยนะคะ หน้า8หน้า7นะคะ ตรงนี้ก็หนาอยู่2เซนนะคะ ฝารอบบ้านจะเป็นสักหมดนะคะลูกค้า ฝารอบบ้านสักหมดนะคะ หน้าถังจะมีอยู่2ชุดนะคะ หน้า11แล้วก็หน้า8หน้า9นะคะสำหรับหน้าถังนะคะนี่นะคะ หน้าถังนะคะ นะ นี่ฝานะคะลูกค้า ฝาคือจะเป็นสักหมดนะคะ ฝาสวยนะคะแล้วก็เครื่องจะเป็นสักนะคะ เครื่องสักฝาสักนะคะแต่ว่ามันจะติดตรงที่พื้นจะหนาแค่2เซนนะคะลูกค้า เห็นไหมคะ ประตูสักหมดทั้งนั้นนะคะ ฝาหนานะคะลูกค้านี่นะคะ ฝาจะหนาอยู่ เตอร์ไหนป้าขอยืมตลับเมตรหน่อยสิไม่ได้เอามาอีกแล้วเหรอ
เรียบร้อยไปยืนอะไรนะ
ฝาจะหนาอยู่ที่2เซนก็มีนะคะแล้วก็เซนกว่านะคะลูกค้าจะมีสอง step นะคะคือฝาเนาะ มาไหนโอ้โหตลับเมตรอันใหญ่ของป้าไปไหนล่ะ
ไม่
ถือนี่ให้ป้าหน่อย โอ้
ถ้าตัวเขาไม่นอน
นี่นะคะฝาหนา2เซนนะคะลูกค้าเห็นไหมคะหนา2เซนนะคะ หนา 2 เซนแล้วก็
ไม่เห็นนะป้าหนึ่ง
นี่นะคะหนาเซนครึ่งประมาณนี้โอเคสำหรับฝา
สองเส้นหนูพาใช่ไหม
สำหรับเสาก็จะอยู่ที่ประมาณหน้า6นะคะลูกค้าเห็นไหมคะเสาไม้เต็งนะคะลูกค้า เสาไม้เต็งจะอยู่หน้า6ทั้งหมด23ต้นนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ แล้วก็ฝาก็จะมีตั้งแต่หน้า ฝาหน้า7นะคะหน้า7ถึงหน้า12นะคะลูกค้านะคะ ฝาหน้า7ถึงหน้า12เลยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะฝาสักทั้งหลังนะคะ ฝาสักทั้งหลังแล้วก็ จะมีพื้นไม่รวมนะคะ พื้นไม่รวมหน้า6หน้า7แล้วก็ไม้เครื่องจะส่วนมากจะเป็นสักเนาะ แล้วก็มีป
หลังนี้สักหลังนู้นไม่รวม
นไม่รวมนะคะ สักจะมีอยู่ อันนี้คือตัวบ้าน ตัวบ้านจะเป็นสักอยู่ อันนี้หนึ่งนะคะ นี่นะคะสำหรับพื้นสัก2 เซนนะ พื้นสักจะมีอยู่หนึ่งละ แล้วก็จะมามี ชุดนี้นะคะ
มันทางนี้ทางนี้ว่าแน่นางมันที่แน่น
นี่ อันนี้นะคะสำหรับตรงนี้จะเป็นพื้นสักยาวนะคะ ชุดนี้จะยาวหน่อย ยาวประมาณ 6 เมตรนะคะ ชุดนี้ หน้า12ก็ประมาณหน้า12แล้วก็หน้า8นะคะ ชุดนี้นะคะ ยาวๆ แต่ว่า จะบางหน่อยนะคะ บาง2 เซน เหมือนกันนะคะ ส่วนช่วงกลางนี่จะเป็นไม้รวมนะคะลูกค้า ไม้รวมจะอยู่ประมาณหน้า7นะคะ หน้า7ก็จะยาวสลับกันไปเนาะ ยาวสลับกันไป ส่วนเครื่องก็จะมี ตรงนี้จะเป็นไม้รวมนะคะ เครื่องไม้รวมนะคะ เครื่องสักก็จะอยู่ล็อกสักนี้นะคะ เครื่องสวยอยู่เหมือนกันนะคะ หน้า8นะคะ หนานิ้วครึ่งนะคะสำหรับเครื่องนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันดีกว่า ฝาจะเป็นสักรอบนะคะ เดี๋ยวเดชาจะพา ชมข้างล่างกันนะคะ รองเท้าใครไม่รู้ยืมก่อน อันนี้ฝานะคะลูกค้าเห็นไหมคะ ฝาสวยนะคะ หลังนี้คือฝาโอเคนะคะ หนาแล้วก็ ตีบัวนะคะ ตีบัวแบบโบราณ <laughs> คือบัวแบบโบราณคือบัวที่แบบทำเองนะคะไม่ใช่ใช้เครื่องทำนะคะ นี่นะคะ ล็อกนี้จะเป็นไม้รวมนะคะลูกค้า หน้า7หน้า6นะคะสำหรับล็อกนี้นะคะ ไม้รวมนะคะ แล้วก็เสาข้างล่างก็จะเป็นเสากลมเห็นไหมคะมะค่าแต้นะคะลูกค้า เสากลมมะค่าแต้ มีอยู่ประมาณ10 กว่าต้นนะคะ8 9 10 11 12 13 14น่าจะอยู่14ต้นนะคะ นี่นะคะ เสามะค่าแต้กลมนะคะ วันข้างบนเป็นตรงไหมตรงขึ้นไปไหม ต่อใช่ไหมอ๋อ แสดงว่าเสาล่างกลมนะคะ บนจะเป็นเสาต่อหมดเลยนะคะ หน้า6นะคะ เครื่องล่างก็จะเป็นสักเห็นไหมคะ สักหน้า8หน้า9ค่ะหน้า9เตอร์หนู ตลับเม็ดป้าไปไหนลูกของป้า อ้าวหนูไปวางไว้ไหนน้อยตลับเม็ดเขาอยู่บนบ้านอันนะ ไปดูให้หน่อยดิตลับเม็ดอะ
เท้าก็จะรับให้คนเห็น
ตลับเม็ดอันเล็กอะค่ะของหนูอะ
เอาไหมน่ะเอาหมดเรียนแล้วก็กำก็ให้น่ะบัดได้อันน้อย
อันนี้จะเป็นพื้นนะคะ พื้นสักนะคะชุดนี้ นี่นะคะ สวยนะคะ พื้นสักจะสวยแต่ว่าหนาแค่2 เซนแค่นั้นเองนะคะ เครื่องส่วนมากจะเป็นสักหมดนะคะยาว6 เมตรนะคะ หน้า9ยาว6 เมตรเลย นะคะ หลังนี้คือสวยตรงที่ว่าฝาใช้ได้นะคะหนาหมดเลย ฝาคือหนาๆเลยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ แล้วก็ได้เสาจะยาวอยู่ประมาณ2 เมตรนะคะลูกค้าเสานะคะอาจจะประมาณ2.50 เมตร ถ้ารวมล่างนะคะ อาจจะประมาณนั้นนะคะ นี่นะคะเครื่องจะเป็นสักเห็นไหมคะ นะคะ เครื่องหน้า6สักนะคะ เครื่องจะเป็นสักหมดเลย ทั้งล่างและบนนะคะ ก็จะมีไม้รวมอยู่ช่วง ไม้รวมก็จะเป็นไม้รวมเห็นไหมคะ ไม้รวมครึ่งหนึ่งสักครึ่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีช่วงนี้นะคะ นี่จะเป็นช่วงหน้าบ้านคือฝานะคะลูกค้า นะคะ เดี๋ยวท่านใดสนใจเดี๋ยวก็ ทักนิชามาได้เนาะเดี๋ยวนิชาพาไปดูรอบนู้นค่ะ นะคะฝาสวยนะคะหลังนี้นะคะ อันนี้รอบบ้านนะคะ หลังนี้สนใจก็ ทักมาได้นะคะ 0640071199 นะคะลูกค้านะคะ